เอาเวลามาทำมาหากิน เอาเวลามาทำสวย อันไหนหย่อนยานก็ดึงขึ้นนะ ผมอันไหนงอกก็ย้อม มืออันไหนไม่สวยก็ฉีด แค่นี้คือจบแล้วค่ะ ไม่รู้ว่ายืนยันอะไร แต่เราพูดทุกอย่างในชีวิต ไม่ว่าจะการทำงาน ไม่ว่าจะการดูแลตัวเองหรืออะไรก็แล้วแต่ ทุกอย่างคือความจริง พูดอะไรก็ได้ที่ออกมาจากสมองเราและเป็นความจริง <laughs> ดูสิคะ
จริง
แต่ณวันหนึ่งถามถึงการเตรียมงานลูกก็คือเป็นแม่ที่เรียบร้อย
ๆวันนั้นจะเรียบร้อย
เรียบร้อยเสื้อคอติดนะคะ แล้วก็แล้วก็แขนยาวนะคะ
ผมมวยผมมวยไหมคะ
ผมรัดตึงแสกกลางแล้วก็จะเป็นแม่ที่แบบ
อ๋อ เรียบร้อย
เรียบร้อยมาก
แต่ไม่แย่ง
อ่ะตั้งใจ
ไม่แย่งสิคะแย่งทำไมล่ะ อุ้ย
ที่ตั้งที่ตั้งใจจะเรียบร้อย แม่คะขออนุญาตถามดราม่าเลยแล้วกันที่มันเกิดขึ้นหลังจากที่แม่ให้สัมภาษณ์ไป
ก็
อ่ะอยากจะเคลียร์อะไรอ่ะ
<coughs> เสียงไม่ค่อยมี เพราะว่าต้องเอาไว้รับจ้างไลฟ์สด ตอนนี้ไลฟ์สดจากแสนสองก็เหลือ แสนหนึ่งก็ต้องเก็บเสียงไว้ เพราะว่าอาชีพที่ทำก็คือ พูดอะไรก็ได้ที่ ออกมาจากสมองเราและเป็นความจริง อย่างเช่น มนุษย์ก็เหมือนต้นไม้ไม่ใส่ปุ๋ยพรวนดินจะเจริญเติบโตได้อย่างไร ถูกไหมคะ มันสมกับการที่เราเรียนจบมาปริญญาสี่ใบนะคะ แล้วก็พูดในสิ่งที่ดีและเป็นความจริง ความจริงเท่านั้นที่จะอยู่แล้วครองในโลกใบนี้นะคะ นี่สำหรับแม่ลีก็คือ เหลือเวลาแค่ไม่กี่วันเองอะที่เรามีชีวิตที่จะเดินทางอายุตั้งห้าสิบแปดปี เราจะไม่พูดโกหกค่ะ
อ่า อย่างพอมันเป็นกระแสดราม่าขึ้นมาค่ะคุณแม่มันก็จะมีกระแสตีกลับไปหาน้องด้วยเหมือนกันตอนนี้คุณแม่เป็นห่วงน้องหรือว่าได้พูดคุยกับน้องบ้างไหมคะ
เราทำงานค่ะ เราเอาเวลาที่มีทั้งหมดในชีวิตเราทำงาน เพราะว่าการทำงานเรานอนแล้วก็เสียเงิน เราจะต้องหาเงิน เปิดแอร์ ตื่นมากลางดึกเข้าห้องน้ำ เอาเวลามาทำมาหากิน เอาเวลามาทำสวย อันไหนหย่อนยานก็ดึงขึ้นนะ ผมอันไหนงอกก็ย้อม มืออันไหนไม่สวยก็ฉีด แค่นี้คือจบแล้วค่ะ
แสดงว่าดราม่าทำอะไรแม่ลีไม่ได้เลย
<laughs> ดูสิคะ
จริงๆทำอะไรได้
แสดงว่าแม่ลีมั่นใจว่าตัวของแก้มบุ๋มเองก็เอาอยู่กับสถานการณ์ทุกเรื่อง
เอ่อสอนลูกมาให้เป็นต้นพยุงนะคะ ไม่ได้สอนลูกมาให้เป็นต้นมะยมแล้วลมหักเอ็นนะคะ ต้นพยุงยิ่งแก่ยิ่งขลังนะคะ ส่วนแม่ลีอายุขนาดนี้แล้ว เราเป็นผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ ผู้สูงวัย แต่อาศัยว่าร่างกายไม่ได้ไปตามอายุ ก็เลยยังคงสภาพได้ แม่ลีถ้าคนรู้จักจริง หนึ่งไม่โกงใคร สองถ้าไปไปกินข้าวจากคนรวยกว่าเราหรืออะไรก็แล้วแต่ เลี้ยงฟักตังเลี้ยงก่อน
อ่า
happy ไม่เคยโกงใคร ไม่เคยทำอะไรใคร ขอความช่วยเหลือใครก็ต้องมีผลตอบแทน โอเค ไม่พูดโกหกเพราะผิดศีลห้า ระยะเวลา สามสิบ กว่าปียังไม่ได้เปลี่ยนสามีเลยนะคะ happy
ยืนยันว่าทุกอย่างที่เราพูดคือความจริงเราไม่โกหกแน่นอน
ไม่รู้ว่ายืนยันอะไร แต่เราพูดทุกอย่างในชีวิต ไม่ว่าจะการทำงาน ไม่ว่าจะการดูแลตัวเองหรืออะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะความลำบากหรืออะไรก็แล้วแต่ ทุกอย่างคือความจริง เราไม่กล่าวถึงใคร เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย เราเอาตัวเองให้มีความสุข แล้วก็ดูหน้าตานะคะ แล้วก็ดูผิวพรรณ ดูรอยยิ้ม ทุกอย่างเอามาเก็บรายละเอียด เขียนคิ้วให้ตรงกัน มีความสุขกว่าค่ะ
หลังจากนี้จะไม่มีการกล่าวถึงใครหรือว่า พูดอะไรขึ้นมาอีกแล้วใช่ไหมแม่ปล่อยมันผ่านไปไหม
จริงๆแล้วว่า มาโฟกัสที่การทำงาน มาโฟกัสที่ชีวิตใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้น มีแค่สองวันเมื่อวานกับวันนี้ วันพรุ่งนี้ไม่รู้เรามีชีวิตหรือเปล่า ณ วันนี้เอาความสุขมาดูหน้าตาไม่ต้องเสแสร้ง ปริญญาจบตั้งนานแล้วค่ะ จบตั้งนานแต่ไม่ได้ใช้นะคะ แต่เอาความรู้ที่อยู่ในสมองเนี่ยออกมานะคะ ออกมาใช้ในชีวิตประจำวัน โดยการเอาสมองมาพูดในเรื่องการไลฟ์การอะไร แต่ถ้า เอาสมองในการเรียนมาใช้ในชีวิตประจำวันปานนี้ก็กินเงินเดือน ไม่มีแม่ลีค่ะ
โอเคเนาะ
อ่ะแต่ว่าล่าสุดลูกเขยว่าที่ลูกเขยเขาก็
ซื้อที่เพิ่มสร้างโกดังเก็บของ
เขาบอกว่าการบ้านเขารก
กันบ้านรก
ก็ที่บ้านเนี่ยลูกสาวเคยบอกว่าเป็นคนสะอาด แล้วก็บ้านเนี่ยเราจัดของเรามาตั้งแต่แก้มบุ๋มเกิด แต่ณวันหนึ่งลูกพูดคำว่าแม่บ้านสะอาดงานไม่เข้า แต่ถ้าบ้านรกอ่ะมีเงินเข้าทุกวัน แม่จะเอายังไง เอารกไปก่อนลูก แล้วเดี๋ยวหนูมีครอบครัวหนูก็ย้ายของไปนะ เพราะแม่จะทำสะอาด จริงๆแล้วอ่ะเราสร้างบ้านไว้เป็นปึกแผ่น บ้านหลังใหญ่ๆจอดรถได้ห้าหกคันนะ เราจะทำเมื่อไหร่ก็ได้เพราะรากฐานที่เราอยู่ในบ้านเราอ่ะ ทุบยังไงก็ไม่พังค่ะ เพราะเราใช้วัสดุดี
เออ
เห็นไหม เห็นไหม
โอเค
เห็นไหมคะ เวลาที่เราจะผลิตคนเนี่ย เราต้องมีมันสมอง ถ้าเราจะมีลูกมีอะไร เราต้องมีมันสมองแล้วเราต้องเลี้ยงดูเขาให้เขาว่าเก่ง แล้วเราเป็นแม่จะบอกว่าลูกต้องหุ่นดีนะคะ อย่าพูด เราต้องทำตัวเรา แล้วเดี๋ยวลูกจะเอาเอาตามเราแม้กระทั่งแม่บ้านพี่จุ๋มตอนนี้ ได้งานพรีเซนเตอร์ สามสี่แสน ในการที่มองเจ้านายว่าทำไมเจ้านาย เอล เอส
เออ
ตอนแรกบอกเจ้านายว่าโง่ มีเงินตั้งเยอะทำไมกินไข่ต้มทำไมกินเอ่อกินอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ กินอาหารที่แบบอะโวคาโด ทำไมอ่ะรวยซะเปล่า แต่นะวันหนึ่งเดินมาคุณผู้หญิงคะ หนูดีใจจังเลยหนูก๊อปคุณผู้หญิงหมดเลย แล้วใครจะคิดว่าแม่บ้านมีเป็นพรีเซนเตอร์ได้สามแสนห้าบ้านเราคือบ้านทำงานนะคะ แล้วเป็นมนุษย์ทำงานอยากบอกทุกคนว่าโลกโซเชียลเนี่ยให้เราสอยเงินนะคะ การเรียนเนี่ยถ้าเกิดเรามีลูกเนี่ยเวลาเด็กๆเขาเริ่มโตได้ไม่ถ้าเราไม่มีตังค์อย่าเพิ่งให้เรียนค่ะ ให้เขาเล่น TikTok ให้เขาเล่นเล่น ไอ จี เล่นอะไรก็ได้ เผื่อเขาฟลุกแล้วเข้าตานะคะ เขาก็จะมีคนจ้างไปทำงานค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel Top Dara แล้วแฟนเพจ Facebook Top Dara ได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน Top Dara กันด้วยนะคะ